ขนมฝากจากไต้หวันค่ะเพื่อนๆ มาดูซิว่าข้างในคืออะไร เพราะว่ากล่องของเขาสวยงามมากๆค่ะ Crystal Taro Pastry from Taiwan มาเลยจ้า มาเปิดกล่องอันหรูและสวยงามอันนี้ดู เปิดออกมาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นขนมเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็แพ็คอยู่ในพลาสติกที่ออกแบบด้วยสีสันและดอกไม้สวยงามมากค่ะ กล่องนี้ก็บรรจุประมาณ 9 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณคุณหลานที่เอามาฝากน้านะจ๊ะ ดูแพ็กเกจของเขาก่อนเพื่อนๆ เอาละค่ะ ไม่รอช้า รีบตัดออกมาเลย อยากจะเห็นจริงๆว่าข้างในมันคืออันหยั
โอ้ยนอนพักหน่อยครับ
ง มามามาเพื่อน มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ทาดา
โอ้ เหมือนกับขนม
อู้ สีม่วงเลย สีม่วงสวย
เหมือนกับขนมเปี๊ยะบ้านเราเลยเพื่อนเอ๋ย
ดู ลักษณะ คล้าย ขนมเปี๊ยะบ้านเราค่ะเพื่อนๆว่าไหม
แต่ห่อสวยงามเหลือเกิน
คล้ายเลยแต่
แฟนซีแพ็กเกจ
ดูกล่องสิ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเพื่อนๆ
ตัดออกมาจะเป็นนี้ก็เป็นขนมเปี๊ยะนั่นเอง
แพ็คอย่างดี จะมาลอง
เป็นขนมเปี๊ยะแบบนุ่ม
เปิดดูสิว่า ข้างในอ่ะ
สรุปแล้วก็คือขนมเปี๊ยะ
มีอะไรอยู่ข้างใน มีอะไรอยู่ข้างในแต่สวยนะเพื่อนๆว่าไหม
ขนมเปี๊ยะไต้หวัน
สวยค่ะ เอาละค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลย กำลังจะเปิดข้างในมาดู โอ้ ข้างในก็จะเป็นไส้เผือกนะคะเพื่อนๆ แต่ที่สำคัญที่เราเห็นสีขาวอยู่ตรงกลางนั่นน่ะสิ เขาถึงเรียกว่าคริสโตได้ยังไง คงนั่นแหละค่ะข้างใน จะมาลองชิมดูสิ เห็นไหมคะ สีขาวๆอยู่ข้างใน ไส้เผือกห่อ มีอะไรที่ขาวๆจะเป็นผลไม้หรือเปล่า อ๋อ ลองชิมดูแล้ว เป็นแป้งค่ะเพื่อนๆ เป็นแป้งกับน้ำตาล ลักษณะเหนียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นุ่มมากๆ คงจะไปกวนเนาะ กวนเหมือนกับโมจินะคะ โมจิของญี่ปุ่น รสชาติอร่อยแปลกดีค่ะ แล้วก็สวยงาม ขนมเปี๊ยะจากไต้หวันเพื่อนๆ อร่อยแปลกดี ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ ขอให้รวยๆ